แต่เห็นเขาเป็นแบบนี้ เขาชอบวงไอดอลนะ แบ็คพิงนะ แบ็คพิง in your
เอาพี่
ชอบใครในแบ็คพิง
ชอบชอบลิซ่าเหรอ
ชอบลิซ่า เคยเจอไหม
ไม่ครับ
ถ้าถ้าเจอเขาเคยคิดไหมว่าเราจะพูดอะไรกับเขา สมมติถ้าได้เจอ
เพราะผมไม่ไม่ได้คิดตรงนั้นเลย
และวันนี้ ฮะ มาเหรอ ชอบใครในแบ็คพิง
ชอบชอบลิซ่าเหรอ
ไม่ได้มาเขาไม่ได้มาเขาไม่ได้มาเขาชอบเออ
เออตกใจเลย ชอบผมชอบความสามารถ
ชอบความสามารถเขาชอบการที่แบบกว่าเขาจะเดบิวต์กว่าเขาจะแบบฝึกมาได้ทุกวันนี้เอาจริงๆนะเป็นเด็กที่แบบมีความสามารถ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ มากมากมาก
แต่แต่อย่าบอกว่าแต่งให้เขานะ
ให้ให้มันช้าลงเพราะว่าเขาบอกว่าฟังไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยใช่
Blackpink in your
เอาพี่
ทำทำทำแบบนี้ให้รายการพี่ได้ป่ะอย่างเงี้ยนี่เหรอ เออ บอกพูดพูดคำว่าซานิเบาได้เบา
ซานิเบาได้เบา
เบาๆ อย่าลืมนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะซานิเบาได้เบานะ จากช่อง One Playground นะคะ แล้วก็คลิปอื่นดูได้ตรงนี้เลย